ในวิดีโอนี้เราจะอธิบายเกี่ยวกับเมนูกลุ่มรายได้หรือหัก ในจัดการ บัญชีเงินเดือน กลุ่มรายได้หรือหักตรงนี้ค่ะ เมนูกลุ่มรายได้หรือหัก เป็นฟังก์ชันที่ถ้าหากจำนวนเงินรายได้หรือหัก หรืออัตราการจ่ายของพนักงานเหมือนกัน ก็สามารถตั้งค่าจำนวนรายได้หรือหัก และอัตราการจ่ายได้ล่วงหน้าแยกตามกลุ่ม โดยลงทะเบียนเพิ่มกลุ่มรายได้หรือหัก และสามารถนำรายละเอียดดังกล่าวไปใช้ในกลุ่มพนักงานที่ต้องการได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าบริษัทของคุณจำนวนเงินรายได้และหักของพนักงานทุกคนไม่เท่ากัน ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ฟังก์ชันนี้ค่ะ สามารถกรอกจำนวนเงินรายได้และหักของพนักงานแต่ละคนได้โดยตรงเลยค่ะ การจะสร้างกลุ่มรายได้หรือหัก จะต้องสร้างรายการรายได้และรายการหักไว้อยู่แล้ว เนื่องจากพอเรากดปุ่มสร้างที่ด้านล่างตรงนี้ ก็จะปรากฏหน้าต่างเพิ่มกลุ่มรายได้หรือหักขึ้นมาค่ะ จะเห็นว่ารายละเอียดด้านล่างแยกออกเป็น2ส่วน ก็คือส่วนรายได้และส่วนการหักค่ะ หากลองดับเบิลคลิกที่ช่องของรายได้ ก็จะปรากฏรายได้ที่เราได้ลงทะเบียนไว้ในเมนูรายได้ค่ะ และในส่วนหักก็เช่นเดียวกัน หากดับเบิลคลิกที่ช่องในส่วนหัก ก็จะปรากฏรายการหักที่เราลงทะเบียนไว้ในเมนูหักเช่นเดียวกันค่ะ นี่จึงเป็นเหตุผลหลักว่าทำไมต้องลงทะเบียนรายการรายได้และหักก่อนที่จะมาสร้างกลุ่มรายได้หรือหักค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บริษัทมีพนักงานฝึกงานในช่วงระยะเวลา 3 เดือน และจะต้องจ่ายเงินเดือนให้เท่ากันทั้งหมด ซึ่งเราได้สร้างกลุ่มรายได้หรือหักไว้แล้วค่ะ คือกลุ่มพนักงานฝึกงาน เมื่อกดเข้าไปจะเห็นว่าเรายังไม่ได้ใส่รายการรายได้ และรายการหัก เรามาใส่รายละเอียดในกลุ่มพนักงานฝึกงานกันค่ะ ใส่ข้อมูลตามที่ทางบริษัทจัดการ ใส่จำนวนเงิน จากนั้นก็กดบันทึกที่ด้านล่างค่ะ เมื่อเราใส่รายละเอียดในกลุ่มดังกล่าวแล้ว จากนั้นเราจะทำการเชื่อมกลุ่มนี้เข้ากับพนักงานค่ะ โดยมาที่ช่องพนักงานที่ด้านขวา คลิกลงทะเบียน จะเป็นการลงทะเบียนพนักงานที่จะใช้เกณฑ์การจ่ายเงินเดือนตามกลุ่มที่เราตั้งค่าไว้ค่ะ ดับเบิลคลิกที่ช่องรหัส แล้วเลือกพนักงานที่ต้องการ จากนั้นมาที่ช่องอัตราการจ่าย ช่องอัตราการจ่ายนี้เป็นอัตราเปอร์เซ็นต์ที่เราจะจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานค่ะ ซึ่งในตัวอย่างนี้เราจะจ่ายเงินเดือนแบบเต็มจำนวนก็คือ 100% ค่ะ เมื่อกรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ จากนั้นเรามาตรวจสอบกันที่เมนูลงทะเบียนพนักงาน คลิกที่พนักงานคนที่เราลงทะเบียนกลุ่มรายได้หรือหักไว้ค่ะ แล้วคลิกที่แถบรายละเอียดรายได้ ก็จะเห็นในช่องรายละเอียดของรายได้และหักถูกตั้งค่าไว้เรียบร้อย และไม่สามารถแก้ไขจำนวนเงินได้ค่ะ เนื่องจากเราจำกัดให้พนักงานคนดังกล่าว ให้อยู่ในกลุ่มที่เรากำหนดไว้ จึงไม่ให้มีการแก้ไขจำนวนเงินได้ค่ะ ถ้าหากมีพนักงานฝึกงานเพิ่มเข้ามา ก็สามารถเพิ่มพนักงานนั้นลงในกลุ่มได้เลยค่ะ และข้อควรระวังในการใช้ฟังก์ชันนี้ก็คือ พนักงานคนเดียวกัน ไม่สามารถลงทะเบียนหลายกลุ่มรายได้หรือหักได้ค่ะ